สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวมทองคำประจำวันที่ 29 พฤศจิกายนนะครับ ก็สัปดาห์นี้นะครับสรุปว่า จากที่คาดการณ์กันมาตลอดทั้งสัปดาห์นะครับ ที่มีลงการลงวิเคราะห์ไว้ใน TradingView นะฮะ ก็จากภาพรวมระยะสั้นก็บ่งบอกนะครับว่ามีโอกาสที่จะลงมา correction ทดสอบลงมาแถวๆบริเวณโซนแนวรับระยะยาวนะครับ ซึ่งราคาก็ลงมานะครับทำ swing low อยู่ที่บริเวณประมาณสัก 1,786 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งอยู่ในโซนแนวรับระยะยาวนะครับ ก็ระยะยาวเนี่ยเราจะเห็นว่าราคามันมีการ correction ลงมานะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังไว้ตอนนี้ก็คือว่าตอนนี้ราคาโครงสร้างราคาเนี่ย มันมีการ ทำ lower high ให้เห็นนะครับ แล้วก็ break lower low break ลงมาตรงนี้เป็น lower low นะครับ ซึ่งตรงนี้มันเข้าข่ายเป็นโครงสร้างแนวโน้มขาลงนะครับ แต่ว่าในระยะยาวเนี่ยจุดที่เรายังคาดหวังไว้อยู่ก็คือว่าจุด บริเวณ โซนแนวรับระยะยาวเนี่ยอาจจะมี แรงซื้อเข้ามานะครับให้ทำให้ราคาเนี่ยมีการปรับฐานนะครับ ซึ่งถ้าในกรณีที่มันมีการปรับฐานตรงนี้นะครับ ชุดตรงนี้โครงสร้างนี้มันก็จะเป็นเพียงแค่การเปลี่ยนแนวโน้มขาลง ในระยะสั้นถึงระยะกลางนะครับ แล้วก็เป็นช่วงพักตัวลงมาทดสอบ correction ลงมาทดสอบบริเวณโซนแนวรับระยะยาวก่อนจะมีการปรับฐาน แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปต่อได้นะครับ ซึ่งถ้าเราดูจากตรงนี้จุดสัดส่วน retracement เนี่ยตั้งแต่ การปรับตัว ที่มันปรับตัวลงมาเนี่ยนะครับ มันจะอยู่แถวๆประมาณ อยู่ในระยะช่วงประมาณใกล้ๆกับ 50 fib นะครับ ซึ่งไม่ต่ำกว่า 61.8 นะครับ ที่บริเวณโซนแนวรับระยะยาวตรงนี้นะก็ค่อนข้างที่เป็น retracement สัดส่วน retracement ที่ไม่น่าเป็นกังวลเท่าไหร่นะครับในสำหรับการปรับตัวขึ้นไปต่อตามแนวโน้มเดิมในระยะยาว เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ ตรงโซนแนวรับตรงนี้นะครับ จึงมองว่าเป็นด่านสุดท้ายนะครับของแนวโน้มระยะยาวนะครับ ที่มันจะมีการปรับฐานกลับขึ้นไปได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยซึ่งแต่ว่าตรงนี้อย่าเพิ่ง รีบเข้านะครับ เพราะว่ามันเพิ่งลงมาทดสอบนะครับ แล้วก็ยังไม่มีการปรับฐานให้เห็นนะครับ ดังนั้นเนี่ยแนวโน้มที่จะ ในสัปดาห์หน้าเนี่ยการที่สัปดาห์นี้ปิดเป็นลบแบบนี้นะครับ สัปดาห์หน้าเนี่ยมันมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อได้อีกนะครับ เพราะว่ามันยังไม่มีการปรับฐานให้เห็น แล้วก็ยังไม่มี ในส่วนของแท่งที่เป็น volume เข้ามานะครับ ว่าการลงจะหยุดลงแถวๆนี้แล้วอะไรประมาณนี้นะฮะ ทีนี้ลองไปดูในระยะกลางดูนะฮะ ภาพรวมระยะกลางเนี่ย ที่เราคุยกันไว้นะครับในอัปเดตรายวันเนี่ย ก็ เราบอกกันไว้ว่าถ้าราคาเนี่ยมันยังไม่มีการ กลับขึ้นไปเหนือโซนแนวต้านเหนือโซนแนวรับที่เป็นโซนแนวต้านปัจจุบันตอนนี้นะครับที่ 1,848 ถึง 1,600 เอ้ย 1,863 นะฮะถ้าราคามันยังกลับไปขึ้นไปยืนบริเวณตรงนี้ไม่ได้นะฮะ ก็ยังมีโอกาสนะครับที่จะปรับตัวลงต่อได้มากกว่าอยู่นะครับซึ่งราคาก็ยังคงปรับตัวลงต่ออยู่ดังนั้นเนี่ยในสัปดาห์หน้าเนี่ยเปิดตลาดมาเนี่ยมีโอกาสที่จะลงไปต่ออีกได้อีกเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะมีแรงซื้อเข้ามานะครับทำให้ราคาเกิดการปรับฐานเป็น sideway ออกข้าง โดยที่มันไม่หลุดโซนแนวรับระยะยาวตรงนี้นะครับอันนั้นถึงจะมองว่า มีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ถ้ามันยังลงต่อเนื่องนะครับยังลงต่อเนื่องอย่างเงี้ยแปลว่าแล้วยิ่งถ้า ลงหลุดโซนแนวรับระยะยาวอันนี้นะครับยิ่งเป็นการ confirm ว่าการปรับฐานที่เป็นจังหวะ correction ปรับฐานในระยะยาวเพื่อกลับตัวขึ้นไปต่อตามแนวโน้มเดิมเนี่ยน่าจะไม่เกิดขึ้นนะครับ ถ้ามันเบรกลงไปต่ำกว่าโซนแนวรับระยะยาวตรงนี้นะฮะก็มีโอกาสที่จะ ฟอร์มตัวเป็น lower low แล้วก็อาจจะมีการเด้งทำ lower high อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปรับตัวลงต่อได้ในระยะยาวอันนี้นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับภาพรวมทองคำ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับตอนนี้ ไม่ใช่ว่าเห็นว่าราคามันลงมาในโซนแนวรับแล้วก็จะเข้าซื้อเข้าซื้อเข้าซื้ออย่างเดียวนะครับ มันต้องรอดู การฟอร์มตัวของราคาไปก่อนนะครับ เพราะว่าpotential ตอนนี้นะครับมันอยู่ในฝั่งลบนะครับสำหรับภาพรวมระยะสั้นถึงระยะกลางนะฮะก็ราคาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ ปรับตัวลงไปต่อได้มากกว่าที่กลับตัวขึ้นไปนะครับซึ่งต้องรอ week หน้าเนี่ยก็คงต้องรอดูว่า week หน้าเนี่ยมันจะมีแรงซื้อเข้ามารับราคาได้ไหมนะครับ ถ้าสัปดาห์หน้าเนี่ยมันราคา <coughs> ไม่มีการเบรกลงไปต่ำกว่าโซนแนวรับระยะยาวเนี่ยแล้วมีแรงซื้อเข้ามาดันราคาให้ยื้อไว้อยู่บริเวณโซนแนวรับได้อันเนี้ย ถึงจะน่าสนใจนะครับเพราะว่าเราต้องหา ก่อนที่จะเข้าเนี่ยต้องหาจุดที่จะออกในส่วน ของการวาง stop loss ก่อนนะครับเพื่อจำกัดความเสี่ยงนะครับไม่งั้นเนี่ย เข้าไปก็มีแต่เสียกับเสียนะครับ ก็ภาพรวมทองคำน่าจะไม่มีอะไรมากน่าจะประมาณนี้นะครับสรุปก็ <coughs> เดี๋ยวสรุปเลยนะครับว่าระยะสั้นราคายังคงอยู่ต่ำกว่าโซนแนวต้านที่มันเคยเป็นแนวรับก่อนหน้านะครับแล้วก็ ราคาเนี่ยยังมีการเพิ่งมีการเบรกลงมาทำ lower low นะครับ ดังนั้นเนี่ยโครงสร้างในระยะสั้นถึงระยะกลาง หรือแม้กระทั่งในระยะยาวเนี่ยเราเห็นว่ามันเป็นโครงสร้างแนวโน้มขาลงมาแล้วนะครับ ซึ่งจุดที่เป็นด่านสุดท้ายนะครับในการปรับตัวขึ้นไปก็คือราคาจะต้องไม่หลุดโซนแนวรับระยะยาวตรงนี้นะครับโซนเขียวๆตรงนี้ประมาณ 1,794 ถึง 1,746 นะครับ หรือเต็มที่เนี่ยก็คือไม่ต่ำกว่า 1,742 ซึ่งเป็นบริเวณอยู่บริเวณระดับ 100 fib เนี่ยนะครับ ไม่ควรต่ำกว่านั้นนะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ยก็จะ กลายเป็นตรงเนี้ยก็คือไม่ correction แล้วแต่ว่าเป็นปรับตัวลงตามแนวโน้มระยะ เปลี่ยนแนวโน้มเป็นแนวโน้มขาลง ในระยะยาวไปเลยประมาณนี้นะครับ ส่วนแนวต้านเนี่ยท่านจะกลับขึ้นไปนะครับ จะมีแนวต้านอยู่ 2 แนวนะครับสำหรับราคาก็คือ แนวแรกก็คือ1,848 ถึง 1,863 นะครับ ถ้าเบรกไปได้ก็จะไปทดสอบกับอีกแนวหนึ่งที่ 1,900 ถึง 1,925 ซึ่งจะกลับตัวได้ ซึ่งจะเรียก potential ทั้งหมดในฝั่งบวกเนี่ยกลับมาได้เนี่ย ก็จะต้องมีการ หนึ่งก็คือไม่หลุดโซนแนวรับนะครับ และกลับตัวขึ้นไปเบรก โซนแนวต้านที่ประมาณ 1,925 ให้ได้นะครับ ถึงจะ confirm ว่าจะกลับไปตามแนวโน้มเดิมในระยะยาวนะครับ แต่ถ้า rebound กลับไปได้นะครับ แต่เบรกโซนแนวต้านแถวๆ1,925 ไม่ได้เนี่ย มันยังมีโอกาสที่จะเกิดแถวแถวด้านบนเนี่ยเป็น double bottom double top แล้วกลับตัวลงมาได้นะครับ ก็อันนั้นค่อยว่ากันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ มันยังไม่เกิดเราอย่าเพิ่งไปเดากันมากนะครับ เอาเป็นทีละ step ไปนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ภาพรวมทองคำนะครับ ก็ คนที่จะรอเข้า buy เนี่ยก็จะเย็นๆก่อนรอให้ราคามีการฟอร์มตัวให้เห็นชัดเจนก่อนนะครับ แล้วค่อยเข้านะครับ ส่วน คนที่จะเล่น sell ตอนนี้ก็ต้องระวังเพราะว่าราคาเนี่ยมันอาจจะมีการฟอร์มตัวอยู่ใน โซนแนวรับก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย พอถ้าเล่นถ้าคือเข้า buy ตรงนี้ก็เสี่ยงนะครับ เพราะมีโอกาสที่ราคาจะลงต่อได้นะครับ เข้า sell ตรงนี้ก็เสี่ยง เพราะว่า คือ SL คุณมันจะอยู่โซนด้านบนตรงนี้นะครับ เพราะว่าราคามันมีโอกาสที่จะเด้งจากโซนแนวรับเนี่ยขึ้นไปทดสอบโซนแนวต้านได้นะครับ ถ้าคุณไป SL แบบสั้นๆสั้นๆเงี้ยมีโอกาสที่จะโดนเก็บไปเรื่อยๆได้นะฮะก็ต้องระวังนะฮะต้องระวัง ถ้าจะเล่นหน้า sell นะครับ แนะนำรอจังหวะที่มันเด้งขึ้นมาทดสอบแนวต้านแล้วไม่ผ่าน นะฮะแล้วค่อยเข้า sell นะฮะส่วนจะเล่น buy เนี่ยก็รอให้ราคาฟอร์มตัวให้เห็นนะครับ ว่าโอเคมันไม่น่าหลุดแนวรับ ระยะยาวแล้วแน่ๆ นะครับ มีกรอบมีอะไรให้เห็นชัดเจนนะครับ วางจุดมีจุดที่ให้วาง stop loss ได้เนี่ยนะฮะก็ค่อยเข้า buy นะครับ ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นก็เท่ากับว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยรอดูการปรับตัวของตลาดก่อนนะครับ ว่ามันจะมีการปรับตัวเป็นยังไง จะมีการฟอร์มตัวหรือจะมีการปรับตัวลงต่อนะครับ อะไรประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ครับภาพรวมทองคำก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ คนที่ดูผ่าน YouTube ก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็คนที่ดูผ่านเพจก็กดแชร์ให้ด้วย คนที่ดูผ่าน TradingView ก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ กดไลค์ให้ด้วย นะครับผมแล้วก็ถ้ามีหุ้นหรือ คู่เงินตัวอื่น หรือเหรียญ Cryptocurrency ตัวอื่นอยากให้ดูเนี่ยก็ inbox เข้ามาได้เดี๋ยวจะทำวิเคราะห์ให้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีในประมาณสักถ้าทองคำกับเซ็ตน่าจะมาเจอกัน วันอังคารเช้าวันอังคารนะครับ ก็วันจันทร์ให้ตลาดมันเปิดวิ่งกันไปก่อนนะฮะ แล้วก็แต่ Bitcoin เนี่ย วันจันทร์ทำได้อยู่นะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปอัปเดตรายวันอีกทีหนึ่งแล้วกันครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.